e ีพหบทที่สิบสองถึงสิบสี่บทที่สิบสองชินะบัญชรชยาสนากตาพุทธ,ธาเฉตวามารังสวานังจตุสัจจาสพังระสังเยปีวิงสุนาราสภาตันหังกราธาโยพุทธ,ธาอัทวีสตินายกาสเพปฏิิตาไมหังมัทเกเต,เตมุนิสราสีเสปฏิโตไมหังพุโทโธธรรมโมทวิโรจเน สังโครปริติโตไมหังอูเรสภะคุนาการโรหาทะเมยมีอนุรุธโทสารีปุโตจะทักคีเนโกนทันโยปิดทิพาคัสมิงโมคะราโนจวามกเกทักคีเนแต่วนเนไมหัางอาสุงอนันทะราหุโรกัสโปจะมหานาโมอุพาสุงวามะโสตะเกเกสโตปิดิพาคัสมิงสุริโยว,วะปะพังการโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงฆะโว กุมารกัสโปเทโรเมเฮศีจิตตะวาตโกโมไมหังวาทนีนิจังปฏิทาสิกุณากรโรกุโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศีวลีเทราปัญจะอิเมชาตานาราเตศลากามมมะเซสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนราาัสาชันตาศีเรเตเชตชันตาศีเรตเรตเชนะอังคัง เกสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทกักคเลเมตตาสุตตะกังทรชชากังปัจฉะโตอาสิว่ามีอังคุลิมาละกังขันธโมระปริตันจะอาตานาติยะสุตตะกังอากาเสชะทะนังอาสิเสสาปากะระสันทิตาชินานานา,นาวาะสังยุตาตัตตัปาการังกตาว่าตะปิตาทัศนชาตาพาหิรัตทัตตุปัทถวา อสิสาวินิยังยันตุอนันตะชินะเตชะสาวัสตโตเมสกิจเจนะสถาสัมพุทธปัญเชรชินะปัญชระมัชมิวิหะันตังมหิตตะเลสถาปรเรนตุมังสเพเตมหาปุริาสาสภาอิเจวามตสุคุโตสุระโินานุภาเวนะชิตุปัตโวโธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังคานุภาเวนะชิตันตรายโยสัตธรรมานุภาวปาริตโตจารามิชินะปัญชเรติ บทสวดที่สิบสามพาหุงมหากาพาหุงสหสมาธินิมิตาสาวุธันตังตรีเมขาลังอุทิจโคราเสนามานาที่ทรมวิชินาจิตวามุนินโทตันเตชะตาภวตุเตชยมังคารานิมาราธทเรกมาพิยุจิตาปะราติงโครัมปนาระวะกมักขมาธาทยะคขังขันตีสุทันมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะตาภวัตุเตชยมังคารานินาราคิลิง กชวารังอธิมาตภูทังอธิมาตภูตังทาวาขิจากกรรมสนันนวสุธารุนันตังเม่ตามภูเสกวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยามังคลานิอุคิตตักขมติหัสถสุธารุนันตังทาวันตถโยชนะปะัทถังคุริมาละวันตังอิทธีพิทังขรตมนโนชิตวามุนินโทนันตันเตชะสาภววุตเต ชยมังคลานิกาตวานากาธมุทรังอิวะคาพ,พินิยาจินจายทูทวัจนังชนะกายามาเฉทันเตนะโซมวิชินาชิตาวามุนินโทตันเตทะศาภวตุเตชยามังคลานิสาจังวิหายามติสาจักกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมะนังอติอันทภูตังปัญญาปฏีปชัชริโตชิตาวามุนินโท ตันเตชสาผวตุเตยชายามังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิตถิงปุตเตนะเถและพุชเกนะมญญทมาปยันโตอิตทูปเทสวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชสาผวตุเตชยมังคลานินทูฆาหาเพทิพุจเกนะสุธาตาหัตถังพรหม,มังวิสุทิชุติมีธิภกาทิธานางยานาคาเทมาวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภาวุเตชยมังคลานิเอตาภิพูตชยมังคระาอาตคาถา,ายโยวาจนโทนทินาทินทีธระเตมตันธีหิตาวานินเนกวิวิธานิจุปัตวานิโมคังสุขังอธิคเมยยะนโรสปันโยมหากาลุนิโกนาโทหิตายสัปพะพปานินางปูเรตวาปารมีสาภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสาตะวะเจนะหุ โพตุเตชยามังคารังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันพิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยามังคารีอัปปาราชิตปันลังเกสีเตปัวิโขคารีอภิเสเกษสามพพุทธานังอาคาปตปรปโมทติสุนาคาตังสุมังคารังสุปะพาตังสุหุติตังสุพโนสุมุหุโตจัสุยิตพัง จัตสุยิตทังพรำมมจริสุปทาขีนางกายกรรมมังวาจากรรมมังปทาขีนางปทาขีนางมโนกรรมมังปนิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิกตะวานารพันตัดเทปทาขีนีพระวตุสาผามขรังราคขันตุซาะเทวตาสาพุทธานุภาเวนัสธาโสธิพวันตุเต ภาวตุสาพ,พมังคารังราขันตุสาพ,พเทวตาสาพรรมานุภาเวนสาาสัสธาโสถีพระวันตุเตพระวตุสาพ,พมังคารังราขันตุสาพ,พ,พเทวตาสาพ,พสังหานุภาเวนสาาสัสธาโสธีพระวันตุเตบทที่สิบสี่ปฏิาาทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีตูเปคเรโปทิทะเรตหิงตะหิงตาธรรมธานีนะพวันเตปูชิตาโสดถิงกรโรนเตท,ทะวิหาระวิหารมันทะเรเทราจมัชานวากาจพิคโวาสารามิกาธานะปฏิอุปาตากาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาพวันตุเตชราพุชา เยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา <c oughs> มียานิกังธรรมวรังปฏิจเตจะเพปิทุคัสากรต,รตุสังขยงังถาตุจีรังสตังธโมธรรมธาดาจะปุคราสังโคโหตุสมะโควะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหรักตุสัมธรรมโพสเพปิธรรมจาริโนวุตติง สัมปาปุเนยามะธรรม,มอริยัอริยัปะเวทิเตปสัสนนาโหตุสเพนปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปะเวฉันโตกาเลติวปวัตตุพุทธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตระชางนิจังรักขันติปุตตะกังอีวังธรรมเมนณราชโนประชังรักขันตุสัพพัธา